จะเพลีย ทำอะไรไม่ไหวเลยจะนอนต้องนอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอทานไปได้สักพักหนึ่งก็จะ มีแรงขึ้นแล้วก็ได้แบบอย่างขับรถมาเนี่ยค่ะจากบ้านโป่งมา
ครับ
ก็ไม่ได้พักเลยก็มาได้
มาได้
มีแรง
มีแรงขึ้น
ค่ะ
แล้วตอนนี้เบา
การใช้เอโดซีก็คือเป็นเบาหวานค่ะแล้วพอตอนแรกก็จะเพลียมาก
สูงไหมสูงไหมเบาหวานเท่าไหร่ครับ
300 กว่าค่ะ
300 กว่า
360มากที่สุดคือ392ค่ะ แต่ตอนนี้ก็คือตอนที่เป็นเยอะๆเนี่ยก็คือแบบ จะเพลีย ทำอะไรไม่ไหวเลยจะนอนต้องนอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอทานไปได้สักพักหนึ่งก็จะ มีแรงขึ้นแล้วก็ได้แบบอย่างขับรถมาเนี่ยค่ะจากบ้านโป่งมา
ครับ
ก็ไม่ได้พักเลยก็มาได้
มาได้
มีแรง
มีแรงขึ้น
ค่ะ
แล้วตอนนี้เบาหวานเป็นยังไงบ้างครับได้ตรวจไหม
ก็ยังไม่ได้ไปตรวจ
อ๋อยังไม่ไปตรวจเพิ่มแต่กินมันประมาณเท่าไหร่แล้วครับ
ก็ คือจริงๆแล้วเป็นสมาชิกมานานแล้วก็หยุดไป
อ๋อ
แล้วเสร็จแล้วเพิ่งมาเริ่มทานใหม่ค่ะ
อืม